ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็น Squishy ล็อตใหม่นะคะ ก็มีของเข้ามาใหม่ด้วยนะคะแล้วก็มาอัปเดตของด้วยนะแล้วก็มีของที่หมดไปแล้วเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูช่องทางการติดต่อกันก่อนเลยค่ะอันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะก็จะมีเป็น ID Line นะคะ IQXJ8181G นะคะจะมีเป็น IG ชื่อ Beau shop K-pop แล้วก็จะมีเป็น Facebook นะคะชื่อ Beau Shop อันนี้เป็นภาษาไทยนะคะตามนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น3ช่องทางที่ให้ไว้นะ เลือกมาได้คนละ1ช่องทางค่ะตามที่สะดวกเลยแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะจะเป็นช่องทาง Lazada นะส่วนค่าจะส่งค่ะนี้จะส่งเป็นแฟลตเริ่มต้นที่40 บาทค่ะปลายทางเริ่มต้นที่50 บาทรับโอนธนาคารกสิกรรับเลทแล้วก็รับตู้เติมด้วยนะคะมีปลายทางด้วยนะคะสำหรับใครสนใจปลายทางก็สามารถแจ้งกับทางร้านได้เลยนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นช่องทางใน Lazada นะคะก็ไปสั่งซื้อกันได้เหมือนกันนะคะ จะมีรูปสินค้าแล้วก็ราคาลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะรูปนะคะก็จะลงเหมือน IG เลยสามารถมากดติดตามใน Lazada ได้เหมือนกันนะหรือว่าสามารถไปกดติดตามได้ใน IG ได้เหมือนกันค่ะจะลงอัปเดตสินค้าใหม่พร้อมราคาก่อนที่จะรีวิวเนาะ สามารถไปสั่งซื้อก่อนเพื่อนได้เลยนะคะตามนี้เลย Lazada ก็ไปสั่งซื้อกันได้เหมือนกันอันนี้ก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดของทางร้านแล้วก็ของ Lazada เองหรือว่าของพวกบัตรเครดิตพวก wallet อะไรพวกนี้สามารถไปใช้กันได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะลงรูปสินค้าไว้ตามนี้แล้วก็มีราคาลงไว้แล้วนะคะ นี่เนาะอันนี้จะคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อใน IG นะคะชื่อ Beau shop K-pop ตามนี้เลยนะคะไปกด follow กันได้เลยนะอันนี้ก็มีลงรูปสินค้าตามนี้เลยนะคะบางชิ้นก็หมดไปแล้วนะ นี่นะคะประมาณนี้เลย ของมาใหม่นะคะประมาณนี้เลยนะคะก็จะลงอัปเดตไว้ให้ตลอดนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูสินค้ากันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะอันนี้จะราคาชิ้นละ15 บาทนะคะจะเป็น Animal แบบนี้เลยนะน้องน่ารักมากนะคะล็อตนี้มาไม่เยอะนะแล้วก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะตัวนี้ นี่นะคะ เนื้อนิ่มสโลนะ แนะนำเลยนะคะตัวนี้มาแค่2ลายตามนี้เลย อ๋อทุกคนมาทั้งหมด3ลายนะคะราคาชิ้นละ15 บาทนะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเนื้อนิ่มสโลนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้น้องก็เพิ่งมาใหม่ค่ะ ตอนนี้เหลือมาเยอะแล้วนะคะราคา15 บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นพวกขนมปังแบบนี้นะคะน้องน่ารักมากๆเลยนะอันนี้ก็เพิ่งมาใหม่ค่ะอันนี้น้องราคาชิ้นละ15 บาทนะคะตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด4ลายนะลายคุมะนะคะจะมี2ลายนี้เลยค่ะจะมีเป็นลายเชฟแบบนี้แล้วก็เป็นลายแบบ original แบบนี้เลยนะแล้วก็ส่วนตัวลายเป็ดนะคะจะมีเป็นลายแบบ เป็ดแก้วกาแฟแบบนี้นะคะเนื้อน้องจะแบบนิ่มๆนุ่มๆนะคะน่ารักมากๆเลยนะนิ่มมากนะแล้วก็จะมีเป็นสายสีดำให้นะคะแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจซีลแบบนี้ให้เนาะก็สามารถไปห้อยพวงกุญแจได้เลยเพราะน้องน่ารักมากๆแล้วก็ นี่นะคะเนื้อคือนิ่มมากๆนะ อันนี้คือแนะนำเลยนะตัวนี้เป็นแบบรุ่นเก่าเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเป็ดลายนี้ค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมด4ลายตามนี้เลย ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ เนื้อคือนิ่มมากๆเลยนะตัวนี้ ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนน้องมีราคาชิ้นละ 7 บาทด้วยนะคะ จะเป็นน้องมาการองค่ะ นี่นะคะ มาการองจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีทั้งหมดนะคะ 5 สีตามนี้เลย จะมีเป็นชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูม่วงแบบนี้เลยนะคะ สีสวยมากๆเลยนะตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นตัวสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็มีเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีเป็นสี อันนี้จะเป็นแบบสีเหลืองไข่แบบนี้เลยนะคะ น้องน่ารักมากๆนะ คือน้องจะแบบเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ เอาไปตั้งโมเดลได้นะคะ น้องจะเนื้อแบบนิ่มๆเด้งๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ชิ้นละ 7 บาทนะคะ ตั้งโมเดลได้เลยเพราะน้องน่ารักมากๆนะคะ นี่นะคะ จะเป็นน้องมากะลองแบบนี้เลย ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ ชิ้นละ 7 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นน้องครัวซองนะคะอันนี้ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ นี่นะ ตอนนี้เหลือมาเยอะแล้วนะคะ เนื้อน้องคือจะนิ่มแล้วก็ slow แบบประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดีนะคะ มีกลิ่นหอมนะ เป็นกลิ่นหอมขนมปังอ่อนๆค่ะ ตัวนี้ชิ้นละ 15 บาทนะคะ เป็นน้องครัวซองแบบนี้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้าตัวฮีโร่นะคะ นี่นะน้องมีคือมาหลายลายเลยนะตัวนี้ น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องคือจะเนื้อนิ่มแล้วก็ slow ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ ก็อันนี้นะคะจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ ตัวนี้จะมีเป็นสีนี้เลยค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นน้องสีส้มลายนี้นะคะ เป็นน้องฮีโร่นะคะ มีหลายลายเลย แล้วก็จะมีลายนี้ค่ะ ลายผู้หญิงแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ นี่นะคะ ก็จะมีลายประมาณนี้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละ 15 บาทค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเป็ดนะคะ นี่นะ ข้างในถุงนะคะ จะมี ball chain แบบนี้ แล้วก็แพ็กเกจซีลค่ะ น้องเป็ดอันนี้คือหัว คือตรงหมวกกันน็อกน้องจะเป็นลายสไปเดอร์แมนแบบนี้นะ เนื้อน้องก็คือเนื้อนิ่มนะคะ นิ่ม slow แบบนี้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละ 20 บาทค่ะ ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะใหญ่เท่ามือเลย 20 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นน้องขนมปังนะ นี่คือเหลือน้อยแล้วค่ะ น้องราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow ประมาณนี้เลย นี่นะ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวพีชนะคะ อันนี้นะคะจะราคาชิ้นละ 25 บาทนะ น้องก็จะมี ball chain แบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ น้องเป็นแพ็กเกจซิปล็อกนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลย เนื้อน้องนะคะจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะ แล้วก็ออกเป็นสีมุกๆด้วยนะคะ ตัวนี้ราคา 25 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะ ก็จะเป็นน้องหมีแพนด้าแบบนี้นะคะ เป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้เลยนะ อยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้เลยนะคะ มีแพ็กเกจให้ทุกชิ้นเลยนะ เนื้อน้องจะนิ่ม slow ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 39 บาทค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นน้องสับปะรดนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 39 บาทเหมือนกันนะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนื้อนะคะ เนื้อจะดีแบบนี้เลยนะ แต่บอกก่อนน้องอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ด้วยความชิ้นใหญ่น้องอาจจะแบบมีการกดทับเล็กน้อยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่เนื้อนิ่ม slow นะคะซื้อไปบีบเล่นได้เลยนะ นี่นะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย เนื้อนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อนิ่ม slow ประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ชิ้นละ 39 บาทค่ะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นน้องนกฮูกนะคะ อยู่ในแพ็กเกจซิปล็อกแบบประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีแพ็กเกจให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ มาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะ จะมีเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ อันนี้บอกก่อนอาจจะมีตำหนิการกดทับเล็กน้อยนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะ อันนี้ค่ะในงานราคาเซลล์นะคะ คือเนื้อดีมากๆ นี่นะคะก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ สีขาว สีน้ำเงินนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อน้องจะประมาณนี้เลย นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบประมาณนี้เนาะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 39 บาทค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวมังคุดนะคะ อันนี้อยู่ในแพ็กเกจนี้ค่ะ ตัวเนื้อ Squishy นะคะ จะประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยอยู่ในแพ็กเกจนี้ราคาชิ้นละ 39 เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นน้องหอยทากนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ตัว Squishy นะ มีมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีค่ะ ก็จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะ เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีนะ นี่นะคะ ราคาตัวนี้นะคะชิ้นละ 39 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นน้องปลาหมึกนะคะ ราคาชิ้นละ 39 บาทนะ ตัวนี้นะคะเหลือชิ้นเดียวแล้วนะ นี่นะคะ เนื้อน้องจะประมาณนี้เลย นี่นะ อันนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ราคา 39 บาทค่ะ จะเป็นตัวไม้ปลาหมึกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ น้องจะเป็น Squishy ลายนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ คือเนื้อดีแบบนี้ทุกชิ้นค่ะ ชิ้นละ 39 บาทนะคะ เนื้อแบบดีมากๆ เป็นเนื้อ Squishy นะคะ ตัวนี้ แนะนำเลยนะ ราคา 39 บาทค่ะ ตัว Squishy สามารถดูตัวอย่างใน IG เลยนะ อันนี้จะเป็นคร่าวๆค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวอมยิ้มนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะ เนื้อดีมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Squishy นะคะ จะมีแพ็กเกจแบบนี้ให้เหมือนกันเนาะ 39 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวก้อนเมฆนะคะ นี้เหลือ 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ 39 บาทค่ะ เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็นี้นะคะเป็นโดนัทนะคะ อันนี้เหลือมาเยอะแล้วนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องราคาชิ้นละ 39 บาทค่ะ ตัว Squishy จะเป็นแบบนี้เลย มีกลิ่นหอมด้วยนะทุกคน คือเนื้อดีมากๆด้วย เนื้อจะเป็นเนื้อ Squishy แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เนื้อจะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นตัว Panda Egg นะคะ ตัวนี้เหลือ 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 39 บาทค่ะ นี่นะ คือเนื้อน้องดีมากๆเลยนะคะอาจจะติดถุงเนาะ นี่นะคะ เนื้อดีนะ อันนี้ราคา 39 ค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวเค้กนะคะ เป็นเค้กโลมานะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องมี 2 สีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะ ด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ น้องน่ารักมากๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ เนื้อดีแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นละ 39 บาทนะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ส่วนต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ ชิ้นละ 39 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้มี 2 สีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีชมพูแบบนี้ สีฟ้าแบบนี้ค่ะ นี่นะอัพตั้งโมเดลได้เลยนะคะ น่ารักมากๆ 39 บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไอติมโคนนะคะ เป็นแบบนี้เลย น่ารักมากๆ นี่ก็ 39 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow ประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ ตัว squishy นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวไอติมยูนิคอร์นค่ะ นี่นะน่ารักมากๆ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 39 บาทเหมือนกัน เป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆ 39 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบอลคริสต์มาสนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ แพ็กเกจเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนน่ารักมากๆ นี้ราคา 39 บาทค่ะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 39 บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะเป็นน้องหุ่นยนต์ค่ะ อันนี้เหลือสีสุดท้ายนะคะ เป็นสีส้มแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นน้องยูนิคอร์นค่ะ น้องยูนิคอร์นมี 3 สีนะ นี่นะคะจะเป็น 3 สีนี้เลยนะคะ น้องเนื้อดีมากๆเลยนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 39 บาทค่ะ จะมีเป็นสีข้างบนสีม่วงแบบนี้ เป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ เนื้อนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย เนื้อดีมากๆ อันนี้เป็นเนื้อ squishy เลยนะคะ แนะนำเลย 39 บาทค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัว Squid Game นะคะ อันนี้มี 2 ตัวท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวผู้คุมนะคะ แล้วก็ตัวบอสนะ 39 เหมือนกันค่ะ เนื้อดีมากๆ นี่นะคะ มี 2 ลายแบบนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวเจ้าหญิงนะ อันนี้นะคะจะมี 3 สีด้วยกันเนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นหัวสีแดงแบบนี้ เป็นสีชมพูเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้เลย เนื้อคือนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ อันนี้มีเข้ามาเพิ่มด้วยนะ เนื้อน้องดีนะคะล็อตนี้คือมาเนื้อดีกว่าเดิมนะ เนื้อจะนิ่มนะคะ แล้วก็ slow ประมาณนี้เลย น่ารักมากๆ 39 บาทนะคะ ทุกคนมี 3 ลาย3 สีตามนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นแมวนะคะ แมวน้องเหลือ 3 สีสุดท้ายแล้วนะ จะเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีนี้ค่ะ แล้วก็ลายนี้สีนี้ตามนี้เลย อันนี้ 39 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นบันนะคะ ราคาชิ้นละ 39 บาทนะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ มี2สีนะคะ จะมีเป็นสีกาแล็กซี่แล้วก็จะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นเนื้อบันเลยนะ ราคาตัวนี้ 39 ค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นน้องข้าวแกงนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 45 บาทนะคะ น้องเป็นงานราคาเซลล์แล้วก็เหลือแค่นี้แล้วนะ อันนี้คือไม่มีมาเพิ่มเติมนะคะ เหลือแค่นี้แล้ว ก็นี่นะคะจะเป็นลายเส้นนะคะ น้องเป็นของแท้งานราคาเซลล์ จะเป็นของ Toy Box Shop นะคะ แล้วก็ของ Deco May Shop ประมาณนี้เลย เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆ คือเนื้อน้องดีอยู่แล้วนะ แบบไม่ติดถุงนะคะ นี่นะอันนี้ไม่ได้ติดถุงเลยนะคะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละ 39 บาทโทษทีค่ะทุกคนราคาชิ้นละ 45 บาทนะ แพ็กเกจจะเป็นแพ็กเกจใส่ประมาณนี้ใส่ให้ทุกตัวนะคะ อันนี้ราคา 45 ค่ะ บอกก่อนน้องจะมีตำหนิการกดทับนะคะ หรือรอยต่างๆนะคะ ประมาณนี้เลยน้องเป็นงานราคาเซลล์ค่ะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัว Squishy งานราคาเซลล์นะคะ น้องเป็นของแท้นะทุกคน น้องนะคะจะเป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ นี่นะ ข้างในน้องมีของครบนะคะ ก็จะเป็นตัว Squishy แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีของด้านในนะ นี่นะคะจะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็จะมีเป็นตัวแท็กอะคริลิกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวสาย ball chain ให้นะคะ ทุกตัวเลย งานน้องนะคะจะมีตำหนิแบบเป็นการกดทับประมาณนี้เลย แต่กลิ่นคือจะหอมมากๆนะคะ น้องจะแบบกลิ่นหอมมากๆตัวนี้ แล้วก็เนื้อดีแบบนี้เลย คือบีบเล่นได้เลยนะคะ แบบบีบเล่นเพลินๆได้เลย จริงๆน้องมีลายเส้นด้วยนะคะ ทุกชิ้นเลยนะ แล้วก็จะมีแบบนี้ให้ทุกชิ้นเหมือนกัน ซื้อเก็บสะสมได้เลยนะคะ คือน้องค่อนข้างหายากนะ ชิ้นละ 50 บาทค่ะ ตัวนี้แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องเป็นของมือหนึ่งทุกชิ้นนะคะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะ มีเยอะมากเลยนะตัวนี้ แต่ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบประมาณนี้เลย ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวปังยาวนะคะ น้องราคาชิ้นละ 55 บาทนะ ตัว Squishy นะคะจะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะนี่น้องจะเป็นปังยาวแบบนี้นะ คือชิ้นใหญ่มากๆนะคะ อันนี้ถ้าเทียบนะคะระดับความยาวมันเนาะประมาณนี้เลย น่ารักมากๆเหมือนกันนะ ตัวนี้กลับเข้ามาแล้วนะคะ ชิ้นละ 55 บาทนะ เนื้อจะนิ่มนะคะ แล้วก็มีความ soft slow ประมาณนี้เลย เนื้อดีมากๆนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้น้องราคาชิ้นละ 55 บาทนะคะ เป็นน้องปังยาวนะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัว Squishy งานแท็กนะคะ น้องเป็นของแท้นะคะ เป็นของ น้องเป็นของเป็ดซัมมี่เดอะพาริเซียนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ น้องน่ารักมากๆ อันนี้นะคะก็จะมีมาทั้งหมด4สีด้วยกันค่ะ สีแรกเลยนะจะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้น้องค่อนข้างหายากเหมือนกันนะ นี่นะคะ เป็นรุ่นเก่าแล้วนะ จะประมาณแบบประมาณนี้เลย เนื้อคือจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อจะนิ่มนะคะ แล้วก็ slow ประมาณนี้เลยนะ อันนี้เป็นแท็กค่ะ ชิ้นละ 60 บาทนะคะ นี่ก็จะมีเป็นสีม่วง แล้วก็จะมีเป็นตัวสีฟ้านะคะ เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละ 60 บาทค่ะ นี่นะชิ้นใหญ่นะคะ ไซส์เท่ามือเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย อันนี้เป็นแท็กค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวเลมอนนะคะ อันนี้น้องราคาชิ้นละ 55 บาทนะ เป็นตัวของ Bunny Cafe นะคะ ตัว แท็กน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย น่ารักมากๆ อันนี้ราคาชิ้นละ 55 ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องเป็ดนะคะ จะอันนี้นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องเป็นของไซคีแลนด์นะคะ เป็นของแท้นะ งานจะน้องจะอยู่ในกล่องแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ น้องอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลานะ แล้วก็น้องอยู่ในกล่องแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ เป็นสินค้ามือหนึ่งทุกชิ้นเลยนะ จะมีตำหนิเล็กน้อยค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ ได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลย แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะ ต่อมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องมากะลองค่ะ น้องมากะลองตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ มาแค่ 3 สีนะ ก็จะมีเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เป็นสีครีมแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเทานะคะ นี่นะ น้องราคาชิ้นละ 80 บาทค่ะ อันนี้ขายในงานราคาเซลล์นะ หายากมากๆแล้วนะ ตัวนี้ น้องอยู่ในกล่องนะคะ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลาเลยนะ นี่นะคะ อาจจะแบบว่ารอยแคร็กเล็กน้อยนะคะ แต่น้องอยู่ในกล่องแบบนี้ทุกชิ้นเลยค่ะ เป็นสินค้ามือหนึ่งเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าทุกชิ้นของในร้านนะคะ เป็นสินค้ามือหนึ่งทุกชิ้นนะคะ นี่นะ มันอาจจะมีตำหนิตามกาลเวลาหรือว่าอาจจะมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็จะมี ball chain แบบนี้ให้ทุกชิ้นนะคะ ประมาณนี้เลย ค่อนข้างหายากมากแล้วนะ ตัวนี้มี 3 สีด้วยกันนะคะ 80 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว Squishy นะคะ น้องจะเป็นงานกล่องแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ จะเป็นงานกล่องประมาณนี้นะคะ กล่องอาจจะแบบว่ามีตำหนิเล็กน้อยนะคะ หรืออาจจะไม่มีเลยนะ น้องน่ารักมากๆนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 120 บาทค่ะ น้องเป็นของแท้ทุกชิ้นเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ น้องน่ารักมากๆ สามารถดูรูปตัวอย่างใน IG เลยนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแบบนี้ น่ารักมากๆ แล้วก็จะมีลายเส้นนะคะ เป็นของแท้นะคะ มี ball chain ให้ทุกชิ้นค่ะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลย เนื้อดีมากๆ แนะนำเลยนะคะ มีหลายลายเลยนะ ลายแรกเลยนะคะ จะเป็นลายน้องหมีแบบนี้ จะมีเป็นลายตัวนี้ค่ะ นี่นะ มีเป็นลายเป็ดค่ะ ลายน้องกบนะ จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ เป็นลายน้องหมูค่ะ น้องกระต่ายนะคะ น่ารักมากๆนะ อันนี้มาแค่ชิ้นเดียวนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 120 บาทนะ ลายน้องน่ารักมากๆ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ก็จะเป็นตัวพายชวานะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 130 บาทนะทุกคน น้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ มีตำหนิเหมือนเดิม ตัวน้องนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นน้องพายชวาแบบนี้นะ น้องมันจะเป็นแบบว่าแยกเป็น 2 ชิ้นแบบนี้ แล้วก็จะมี ball chain แบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Squishy ค่ะ เนื้อนะคะจะนิ่มแล้วก็ slow นะ แบบนี้ทุกชิ้นกลิ่นคือจะหอมมากๆนะคะ ทั้งหมด 3 สีนี้คือกลิ่นจะหอมไม่เหมือนกันเลยนะ ก็สีแรกเลยนะคะ จะเป็นสีม่วงแบบประมาณนี้เลยค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ นี่บอกก่อนเนาะเป็นงานราคาเซลล์นะคะ มีตำหนิแบบเป็นรอย เป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ ตามกาลเวลาเลยนะ หรือว่าอาจจะมีการกดทับเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้เลยนะและมีสีชมพูตามนั้นเนาะแล้วก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หรืออาจจะมีตำหนิที่แพ็กเกจเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้เลย ขอเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนมีน้องบันด้วยนะคะ เป็นบันคริสต์มาสแบบนี้นะ อันนี้เหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ ก็จะมีสีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองแบบนี้ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ นี่นะคะ นี่เป็นแท็กค่ะ นี่นะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ อันนี้ราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ ข้างหลังก็จะมีเป็นลายเส้นให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ตามนี้เลย คลิปนี้นะคะคร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามไปตามไอไลน์ของทางร้านได้เลยนะคะ สามารถแคปรูปมาได้เลยนะ หรือว่าไปดูรูปได้ใน IG นะคะ หรือว่า Lazada ก็ได้นะ สั่งซื้อทาง Lazada ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เลือกสั่งมาคนละ1ช่องทางค่ะ ตามที่สะดวกเลย คลิปนี้คร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ